ด้วยนะครับว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง ชัดไหมนะครับ มันสามารถที่จะแบบ มีเสียงแทรกไหมนะครับก็ถือโอกาสได้ทดลองโปรแกรมไปด้วย ก็ พูดถึงวงจรแห่งความสำเร็จนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับงานของการเป็นตัวแทนประกันชีวิตนะครับ เริ่มต้นนะครับเริ่มจากการมีทัศนคติที่ดีต่อตัวเองนะครับเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าเรานั้นทำได้เราทำทุกอย่างได้เพราะในโลกนี้ ทุกคนคนที่เชื่อมั่นในตัวเองนั้นคิดในสิ่งต่างๆมากมายเกิดขึ้นไม่ว่าสิ่งมหัศจรรย์ของโลกต่างๆหรือสิ่งที่เราใช้กันอยู่ประจำวันไม่ว่าคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นรถหรือว่าหลอดไฟต่างๆมากมายพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความ ทัศนะมุมมองที่มีความเชื่อมั่นต่อตัวเองว่าตัวเองทำได้นะครับนี่เป็นเรื่องแรกเลยของทุกคนของมนุษย์ทุกคนคือต้องมีความเชื่อมั่นต่อตัวเองเพราะคนอื่นเขาเชื่อเรา เขาเชื่อว่าเราทำได้ คนอื่นยังเชื่อว่าเราทำได้และทำไมเราจะไม่เชื่อตัวเราเองว่าเราทำไม่ได้นะครับเมื่อเรามีความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับเราก็ต้องสร้างเป้าหมายขึ้นมาเราต้องมีเป้าหมายครับ เป้าหมายแน่นอนเป้าหมายเนี่ยทุกคนต้องมีเป้าหมายสมมติเราจะเดินทางไปไหนสักที่หนึ่ง
เป็นอย่างนี้ฉันอาบน้ำมาใหม่ๆฉันสุกแน่ๆเลย
เราเดินทางไปไหนเนี่ยเราสมมติเราไปกรุงเทพเป้าหมายเราอยู่ที่กรุงเทพเราจะไปด้วยวิธีไหนอันนั้นก็แต่เป้าหมายเราอยู่ที่กรุงเทพ นะครับหรือ เราบอกว่าเราเริ่มต้นทำงานเราเริ่มสร้างอนาคตเราอยากเกษียณเมื่อไหร่เราอยากมีเงินเราอยากมีบ้านคือทุกอย่างต้องมีเป้าหมาย เมื่อมีเป้าหมายก็ต้องมีความใฝ่ฝัน เป้าหมายนั้นจะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็อยู่ที่ความใฝ่ฝันของเรา เรามีความใฝ่ฝันเรามีความ คิดความใฝ่ฝันเปรียบเสมือนน้ำมันเชื้อเพลิงที่มันต้องลุกโชนอยู่ตลอดเวลา เราบอกว่าเราต้องการ รถคันงามสักหนึ่งคันเราต้องการรถ BM เราต้องการรถเบนซ์เราต้องการ บ้านเราต้องการประสบความสำเร็จมีเงินเป็นหลายหลายล้านบาทหรือ1 ล้าน 2 ล้านแต่ประสบความสำเร็จในขั้นตอนไหน คือคุณต้องคิดอยู่ตลอดว่าเป้าหมายกับความใฝ่ฝันมันคู่กัน คุณต้องเห็นมัน มีวิทยากรสมัยก่อนสอนผมบอกว่า ถ้าคุณอยากได้รถอะไรเนี่ยนะ นั้นคุณต้องเข้าไปนั่งนะไปดูที่โชว์รูมรถ แล้วคุณไปนั่งข้างในรถและสตาร์ทมัน เปิดแอร์เย็นฉ่ำนั่นคือแบบ มันเป็นความฝันมันอินมันต้องอินกับมันเป้าหมายความใฝ่ฝัน นะครับ คู่กันต้องเชื่อมั่น ในตัวเอง ตัวเราเป็นตัวแทนใหม่เราต้องการขายให้ได้หรือว่าเราเป็นตัวแทนแล้วเราอยากขายเคสใหญ่ เป้าหมายเราก็ต้องวางไว้ เราต้องคิดไว้วันหนึ่ง ผมพูดเสมอว่าหากเราไม่ออกจากอาชีพนี้ไปก่อนเนี่ยเราสามารถเก็บเบี้ยประกันรายละ1 ล้าน2 ล้านหรือ5 ล้านและ10 ล้านได้ในช่วงภาวะปัจจุบันนี้มีโอกาสมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายและความใฝ่ฝันเมื่อเรามีเป้าหมายเรามีความใฝ่ฝันแล้วเราก็ต้องเริ่มวางแผน สมมติเราจะสร้างบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังเนี้ยเราคิดละเราบอกว่าเราอยากได้บ้านแบบไหน มีบริเวณมีห้องกี่ห้องมีห้องน้ำ ยังไงนะเราก็ต้องหาช่างมาเขียนนะสถาปนิกมาเขียนแบบเขียนแปลนบ้าน เขามาเขียนแปลนเขาต้องถามความเจ้าของบ้านว่าเจ้าของบ้านต้องการแบบไหนก็เหมือนกันวันนี้เราต้องการแบบไหนเราบอกว่าเราอยากประสบเราอยากได้ อะไรเราก็ต้องมาเขียนแผนวางแผนว่าจะได้กี่ปีนะถึงจะได้ นะ แล้วหลังจากนั้นแล้วก็ซอยมันมานะ สมมติว่าเราบอกว่า5 ปี3 ปีแต่ละปียังไงแต่ละสัปดาห์ยังไงแล้วแต่ละวันยังไงเราจะทำยังไงแผนเขียนอย่างชัดเจน เมื่อเราเขียนแผนเสร็จเรียบร้อยเราก็ลงมือทำนะครับปฏิบัติตามแผน บ้านเวลาช่างก่อสร้างเขามาก่อสร้างบ้านเขาสร้างตามพิมพ์เขียว ที่ สถาปนิกเขียนไว้ นะครับเขาทำนั้นถ้าเขาทำผิดบ้านก็อาจจะไม่ทนหรือไม่อาจจะพังลงก็ได้นะครับในขณะเดียวกันเมื่อเราสร้างกำลังลงมือทำเราก็ต้องติดตาม ตรวจสอบเป็นระยะระยะ ว่ามันไปถึงไหนแล้วที่เราวางไว้ นะพบลูกค้าไปแล้วกี่คนแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ขายได้เท่าไหร่แล้วหรือถ้าสร้างบ้านมันไปถึงไหนแล้วห้องนี้เป็นตามสเปคของเราไหมตามแบบ พิมพ์เขียวที่ทำไหมนะครับทุกอย่าง มันก็ลงมือทำแล้วก็ตรวจสอบ หลังจากนั้นแล้วนะครับ วงนอกสุดนะครับ ในงานอาชีพของเรานะครับ เริ่มต้นที่การแสวงหาผู้มุ่งหวังคือเราต้องมีรายชื่อ สมัยก่อนอาจารย์สอนหัวหน้าสอนเราบอกว่าเราต้องมี100รายชื่อ เราต้องเขียนเราต้องนึกว่าเราจะไปหาใครลูกค้าอยู่ที่ไหนและเขาเป็นใครบ้างแบ่งเกรดลูกค้าออกมาแสวงหาผู้มุ่งหวัง หลังจากนั้นก็ทาบทามนะอาจจะโทรศัพท์ไลน์ไปหาเดี๋ยวนี้ยิ่งสะดวกสมัยก่อนต้องขับรถไปนะ เดี๋ยวนี้ไลน์ไปโทรศัพท์ไปสะดวกมากนะเงินก็ไม่ต้องเสียค่าโทรศัพท์ก็ไม่ต้องจ่าย เปิดและเปิดการขาย ก็สามารถขายได้ทางไลน์ก็ได้เปิดการขายทางไลน์ก็ได้หรือไปพบโดยส่วนตัวเมื่อขายได้ก็บริการลูกค้าเมื่อบริการลูกค้าก็จัดระบบงาน ในการประชุมในการทำงานในการวางแผน สุดท้ายกลับไปที่การแสวงหาผู้มุ่งหวังอีกทีนึง เราเห็นไหมครับงานของเราเริ่มต้นที่การแสวงหาผู้มุ่งหวังและจบที่การแสวงหาผู้มุ่งหวังเช่นเดียวกันนี่คือขบวนการ ในขณะที่ job งานนี่คือ job งาน job description ของตัวแทนของงานของเรา ลองนึกภาพว่าเราไปทำงานอื่น เหมือนกันเช้าต้องไปทำงานนะ ไปถึงปั๊บเขาวาง job ให้เราเรียบร้อยว่าให้คุณทำอะไรยังไง นะครับหลังจากนั้นนะ ก็บอกว่า เที่ยงหยุดทานข้าวบ่ายทำงานต่อเย็นเลิกงานแล้วชีวิตก็วนเวียนนี้หยุดเสาร์อาทิตย์คุณจะเห็นได้ว่า job description มันก็จะเป็นอย่างนี้ ในงานของเราเช่นเดียวกันเราก็ต้องมี job description เช่นเดียวกันนะครับเช่นเช้าขึ้นมาตื่นขึ้นมาจะทำอะไรนะ เตรียมการยังไงนะเตรียมรายชื่อยังไงจะจัดไปเข้าประชุมยังไงอ่านหนังสือหรือเตรียมการไปพบยังไงหลังจากนั้นออกตลาดช่วงนี้ออกไม่ได้นะครับโควิด ที่นี่นะครับภูเก็ตนะก็ออกตลาดนะครับพบลูกค้ากี่คนเสร็จกลับมาสรุปงานวางแผนงานสรุปงานต่อแล้วก็อ่านหนังสือนอน ชีวิตก็วนเวียนแบบนี้ ในขณะที่ไอ้อื่นเนี่ยเขาควบคุมเราแต่นี่เราควบคุมตัวเองนะงานของเราเปรียบเสมือนการเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ นะครับ ไม่มีใครมาบังคับเราเราต้องดูแลตัวเองเราต้องมีวินัยเราต้องมีดิสซิพลีนในการที่เราจะ ทำงานให้ประสบความสำเร็จนี่ก็คือวงจร นี้ผมได้มาจาก ในหนังสือของ Norman Levine นะครับเคยเขาเขียนไว้นะครับนี่คือ Norman Levine ซึ่งปัจจุบันท่านได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับนะเป็น สูตรแห่งความสำเร็จวงจรแห่งความสำเร็จที่ เรียนรู้กันต่อๆกันมานะครับ เอาละครับอีกตัวหนึ่งที่ ในหนังสือของคุณทำได้ ของนอร์แมนลาวีนนะครับถ้าใครเคยอ่านหนังสือก็จะเห็นว่าเขาบอกว่ามีองค์ประกอบ3อย่าง ในการทำงานของเรา อย่างแรกก็คือกิจกรรม activity ซึ่งรวมถึงการแสวงหารายชื่อและการติดต่อในจำนวนที่มากพอที่จะเปิดการขายนี่คืออย่างที่1นะครับ อย่างที่2ก็คือทักษะนะครับได้แก่ความสามารถที่จะทำให้คนทำในสิ่งที่เราต้องการให้พวกเขาทำซึ่งเราเรียกว่าการขายนะครับ ในส่วนที่2นะครับ ในส่วนที่3ก็คือความรู้ แต่เป็นความรู้ที่ถ่ายทอดได้เหมาะสมกับตลาดของเราซึ่งตลาดแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น3อย่าง3องค์ประกอบ ที่นอร์แมนลาวีนนะนักขายที่ประสบความสำเร็จของโลกชาวอเมริกันเนี่ยได้ ทำเขียนลงไปหนังสือว่าในคุณทำได้ถ้าใครไปหาหนังสือนี้อ่านก็จะเห็นได้ว่า3อย่างในงานของเราคือกิจกรรมทักษะและก็ความรู้นะครับ ถ้าจะบอกว่า สมมุติว่า A คือกิจกรรม activity ตัว A คือกิจกรรม activity อักษรนะ S ตัวต่อมาคือทักษะหรือว่า skill และก็ K ก็คือความรู้หรือว่า knowledge A S K ความรู้หรือ knowledge ถ้าผมจะใส่สูตรเป็นแบบนี้นะครับอาจจะพูดได้ว่า A คูณ S คูณ K เท่ากับ I I คือ income นะครับเท่ากับรายได้ นะครับเพราะฉะนั้น มาดูระดับถ้าระดับ0คือต่ำสุดนะครับแล้วก็ระดับ1คือแย่ ระดับ2คือดีและก็ระดับ3คือดีมากนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับเราจะใส่สูตรนี้และท่านจะมองออกว่า คำว่า ASK สูตรนี้มันจะออกมายังไงเราดูดีๆนะครับ แต่ละคะแนนเนี่ยโดยรวมหมายถึงมูลค่า 200,000 บาทต่อหน่วยต่อ1คะแนนคือ 200,000 บาทดูดีๆนะครับ กิจกรรมในระดับต่ำเท่ากับ1ทักษะในระดับต่ำสุดก็คือ1ความรู้ในระดับต่ำก็คือ1มาดู A คูณ S คูณ K เท่ากับ I คือ income ถ้า activity คือเราไปพบลูกค้าการหารายชื่อเท่ากับ1นะครับ ทักษะคือการฝึกการทำเท่ากับ1ในขณะเดียวกันความรู้เราเป็นตัวแทนใหม่เท่ากับ1มันคือเท่ากับ1 1คูณ1เท่ากับ1ครับหน่วยละ 200,000 ที่ผมเรียนเมื่อกี้แสดงว่าตัวแทนคนนี้สามารถทำรายได้ปีแรกได้ประมาณ 200,000 บาทนี่คือหมายความว่าเขามี activity ที่ค่อนข้างต่ำนะครับและทักษะที่เขามีก็ยังไม่ชำนาญมากในขณะที่ความรู้ก็เพิ่งเริ่มต้นใหม่นะครับ เขามีรายได้ปีละประมาณ 200,000 เรามาดูต่อนะครับ ถ้าเราสามารถปรับปรุงส่วนใดส่วนหนึ่งให้ดีมาก สมมติ เราปรับปรุงตัว K คือตัวความรู้อบรมความรู้ให้ดีมาก รายได้จะเพิ่มขึ้นยังไงนะครับมาดูเราแค่ตัวเดียวนะครับเราเรียนรู้เรื่องแบบประกันเราเรียนรู้เรื่องทักษะเราเรียนรู้เรื่องความรู้เรื่องแบบเรื่องอนุสัญญาเรื่องเทคนิคการขายต่างๆนะครับมาดู A คูณ H คูณ K เท่ากับ I นะครับ Income Activity เหมือนเดิมนะครับยัง1เหมือนเดิมต่ำสุดในขณะที่ทักษะเท่ากับ1แล้วก็ความรู้เรามีมากขึ้นเท่ากับ3แล้ว1คูณ1คูณ3เท่ากับ3เมื่อกี้ผมบอกว่าหน่วยละ 200,000 เท่ากับ3หน่วยก็คือ 600,000 บาทตัวแทนคนนี้แค่ปรับปรุงเรื่องของความรู้เขามีรายได้เพิ่มขึ้น 600,000 ครับจาก 200,000 แค่เขามีความรู้เพิ่มขึ้นเขารู้เรื่องแบบประกันเขารู้เรื่องอนุสัญญาเขารู้เรื่อง เทคนิคต่างๆนะมูลค่าต่างๆก็ทำให้รายได้เขาเพิ่มขึ้นนะครับ นะเพราะฉะนั้นนะ มาดูต่อ ไปเรามาดูว่าจะปรับปรุงความรู้อีกเท่าไหร่ ตอนนี้ความรู้เขาเท่ากับ3ถึงแม้เขาจะมีความรู้เท่าไหร่ก็ไม่เปลี่ยนมากนะครับ นะนอกจากที่จะมาปรับปรุงเรื่อง activity ครับ คือตัวกิจกรรม ก็มาดูนะครับ A คูณ H คูณ K เท่ากับ I นั่นหมายความว่า A เมื่อกี้1ใช่ไหมต่ำสุดตอนนี้เขามาบอกว่าเขาพบลูกค้ามากขึ้น เขาพบลูกค้ามากขึ้นเขาทำกิจกรรมมากขึ้นเขาหารายชื่อมากขึ้น แต่ทักษะเขายังเหมือนเดิมนะครับเขายังไม่ค่อยชำนาญการพูดการพบการอะไรยังไม่ชำนาญการปิดการขาย ความรู้เขา มากขึ้นแล้ว นะครับเมื่อกี้ยังเท่าเดิมนะครับ3เมื่อกี้ที่ผมพูดเท่ากับ2คูณ1คูณ3เท่ากับ6คุณดูสิครับ6หน่วยหน่วยละ 200,000 เท่ากับ1.2 ล้านแค่เขา พบลูกค้ามากขึ้น เขามี activity มากขึ้น เขามีประชุมมากขึ้น รายได้ก็เพิ่มขึ้นเป็น1.2 ล้าน ตัวแทนคนนี้สามารถทำรายได้เพิ่มขึ้นปีละ1.2 ล้านเลยแค่ ปรับปรุงเรื่อง activity เพราะฉะนั้น ถ้าเขาจดจ่อกับการปรับปรุงจุดอ่อนของเราก็จะได้ผลมากที่สุดตัวแทนคนเดียวกันนี้สามารถปรับปรุงทักษะ จาก1เป็น2เขามีรายได้ถึง1.2 ล้านเลยทีเดียว ตอนนี้เรามาดู A คูณ S คูณ K เท่ากับ I ทักษะเท่ากับ2เขามาไม่ใช่ activity ก็2แต่เขาฝึก role play เขาฝึกบทการพูด ทักษะ skill เขาไปพบลูกค้ามากขึ้น ความรู้ก็เท่าเดิมเท่ากับ2คูณ2คูณ3เท่ากับ12คุณเห็นไหมครับรายได้เขาเพิ่มขึ้นเป็น2.4 ล้านเลย รายได้ปีแรกเขาเพิ่มขึ้นเป็น2.4 ล้านแค่เขาปรับปรุง ตัว skill ซ้อมมากขึ้น ไปพบมากขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้น activity 2 ทักษะ 2 knowledge 3 รายได้ตัวแทนคนนี้เป็น2.4 ล้านเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวแทนคนนี้ ต่ำกว่าต่ำสุดในส่วนใดส่วนหนึ่งคือเขามีทักษะดีมากนะครับ3นะครับ มาดูนะครับ เขามีทักษะดีมากเท่ากับ3แต่ เขาไม่มีกิจกรรมเลย ความรู้ดี3ทักษะดี3แต่เขาไม่พบลูกค้าเลยอะครับ เท่ากับ0คูณ3คูณ3เท่ากับ0คือต่ำกว่าเกณฑ์ รายได้ของตัวแทนคนนี้ก็ปีหนึ่งไม่ถึง 200,000 บาท สุดท้ายถ้าเขามีรายได้ไม่มากนะเขาต้องออกจากธุรกิจนี้แน่นอนเขาไม่สามารถอยู่ในธุรกิจนี้ได้ เพราะ รายได้ปีหนึ่งไม่ถึง 200,000 ก็เดือนเท่าไหร่เองครับ ไม่สามารถอยู่ได้ครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า activity สำคัญมากนะครับ คือต้องพบลูกค้า ถ้าคุณพบวันละคน อาทิตย์ละ6วัน6คน4อาทิตย์6 4 24เดือนละ24คนปีละ700กว่าคน นะครับ activity อ่ะมาดูต่อนะครับ ถ้าตัวแทนคนนี้ นะครับ จดจ่อกับการแสวงหาผู้มุ่งหวังอย่างเดียว และนำไปสู่จุด ต่ำสุดของ activity ของกิจกรรม เห็นไหมครับ เขาพบลูกค้า1ทักษะ3ทักษะถือว่าสูงสุดชำนาญความรู้ก็ชำนาญ ดูสิครับ activity แค่พบลูกค้าแค่1 1คูณ3คูณ3เท่ากับ9ตัวแทนคนนี้เท่ากับมีรายได้ปีละ1.8 ล้าน เห็นไหมครับรายได้เขาค่อนข้างสูง พรสวรรค์ส่วนอื่นของตัวแทนได้ถูกนำไปปฏิบัติเห็นไหมครับเขาฝึกความรู้โอเคแต่ activity ไม่มีเมื่อกี้ activity 0ถ้าเขาไม่มีรายได้เลยครับรายได้น้อยมาก แต่ถ้าเขาพบลูกค้าในขณะที่เขามีความชำนาญอยู่แล้วและมีความรู้อยู่แล้วก็จะทำให้รายได้ของเขานั้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ เมื่อกี้สูตร ASK เท่ากับ I ครับ Activity นะครับ Skill Knowledge Income นะครับ สูตรนี้ เป็นสูตรของผู้ที่ประสบความสำเร็จที่เขาสอน กันมาเป็นร้อยๆปีเลยครับ นั้นต้นทุนของตัวแทนประกันชีวิตคืออะไรครับคือเวลาครับ เวลาทุกคนมีเวลาเท่ากันนะครับ24ชั่วโมง ตัวแทน1คนทำงานวันละ10ชั่วโมงฟังดีๆนะครับ10ชั่วโมงรายได้ 20,000 บาทต่อเดือน ถ้า20ชั่วโมงรายได้ 40,000 บาทต่อเดือนถ้า30ชั่วโมงรายได้ 60,000 บาทต่อเดือน เปลี่ยนจากตัวแทนเป็นผู้บริหาร ซึ่ง10ชั่วโมงรายได้ 20,000 20ชั่วโมง 40,000 30ชั่วโมง 60,000 เป็นไปได้ไหมครับ เป็นไปไม่ได้นะคนเราทำงานวันหนึ่งก็ประมาณ8ชั่วโมงนะครับ 7-8 ชั่วโมงนะ30ชั่วโมง20ชั่วโมงเป็นไปได้ยากตัวแทนคนเดียว แต่จะเป็นไปได้เมื่อเราทำยังไงถ้าเราเป็นตัวแทนอยู่ เราเปลี่ยนจากการเป็นตัวแทน เป็นผู้บริหารตัวแทน สร้างตัวแทน10คน มีเวลา100ชั่วโมง และได้ 200,000 บาทต่อเดือนนะครับ การขึ้นเป็นผู้บริหารของบริษัทไทยซัมซุงไม่ยากครับ ขึ้นได้ทุกเดือน ถ้าคุณผ่านหลักเกณฑ์ของบริษัท มี PC 400,000 ส่วนตัว100,000จากทีมงานมี4คนรวมแล้วทั้งทีมคือ 400,000 คุณก็สามารถขึ้นเป็นผู้บริหารตัวแทนได้ คุณเห็นไหมครับถ้าเราทำงานคนเดียว เต็มที่นะครับคุณก็ 8-9 ชั่วโมงหรือ10ชั่วโมง แต่ถ้าคุณมีตัวแทน10คนคุณสร้างตัวแทน10คนคุณมีเป็น100ชั่วโมงครับ รายได้คุณก็มากขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้น ต้นทุนธุรกิจประกันชีวิตก็คือเวลา นะครับ เราทำงานคนเดียว ขายคนเดียวทำเต็มเวลาขายเต็มเวลา ทำงาน6วันวันละ12ชั่วโมงเวลา8โมงถึง2ทุ่ม พบลูกค้าเต็มที่วันละ4คนคนละ3ชั่วโมงเดือนละ96คน เท่ากับอัตราส่วนก็คือขายได้6พบ6คนขายได้1คน เขาจะขายได้ เดือนละ16คน เบี้ยประกันเฉลี่ยก็ 15,000 สมมติ ก็จะมีเบี้ยเดือนละ 240,000 240,000 บาท มีรายได้ประมาณ 100,000 บาทครับ เพราะ ตัวเราคนเดียว2มือ2เท้า1หัว1ปากเวลาที่มีจำกัดเท่านี้จะขยายให้มากกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ เต็มที่นะครับคือตัวเราคนเดียวทำเต็มที่ ขนาดนี้ เพราะนั้นเนี่ย นะ ถ้า เรามาดูนะครับ มีทางเดียวที่จะเพิ่มจำนวนกิจกรรม activity ให้มากขึ้นคือการหาคนทำงานชวนคนเข้ามาทำงานชวนคนมาเป็นคู่ค้านะครับ ภายในเวลาที่เรามีอยู่เท่าเดิม นะครับ หากมีคนทำงาน10คนอย่างเช่นผมเรียนเมื่อกี้นะครับเท่ากับเรามีจำนวนกิจกรรมที่ทำได้จะเพิ่มขึ้นเป็น10เท่า คือพบลูกค้าได้วันละ40รายเดือนละ960รายขายได้เดือนละ160ราย ผลงานเบี้ยประกันเดือนละ2 ล้าน 4เหตุผลเพราะมี10คนครับ ทำงาน20มือ20เท้า10ปาก10หัวนะครับ นี่คือ ตัวแทน10คนและถ้ามีตัวแทน30ล่ะครับ ประเด็นสำคัญคือว่า เราสามารถทำแบบนี้ได้ทุกเดือนครับ เมื่อกี้ที่ถ้าเราเป็นตัวแทน เราเต็มที่แบบนั้นแต่เราไม่สามารถทำแบบนั้นได้ทุกเดือนแต่แบบนี้เราทำแบบนี้ได้ทุกเดือนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะกฎจำนวนมากและกฎเฉลี่ยและด้วยระบบงานที่ดีมีมาตรฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่บริษัทไทยซัมซุงได้วางมาตรฐานมีระบบการ support การดูแลการติดตามการช่วยเหลือ ผมคิดว่าวันนี้ดีมากๆครับ ที่ บริษัทช่วย ดูแลและสนับสนุนเรื่องนี้ ทีนี้ น้องๆหรือว่าคนที่กำลังมองหาเสาะแสวงหาอาชีพ คนใหม่ๆหรือผู้มุ่งหวังใหม่ๆที่ยังไม่รู้จักตัวอาชีพตัวแทนที่มองอาชีพตัวแทนว่าไม่ ทำไม่ได้ไม่มั่นคงนี้ลองดูตรงนี้นะครับผมอยากจะขออนุญาตแนะนำน้องๆที่กำลังเสาะแสวงหาอาชีพที่มีความมั่นคงและมีความต่อเนื่อง นะครับและมีรายได้ที่ไม่จำกัดนะทำมากได้มากทำนั้นลองดูนะครับเอาผมดู สมมติว่ารายได้ที่ต้องการของคุณสมมติว่าคุณทำงานอยู่ปัจจุบันคุณทำงานประจำอยู่รายได้ที่ต้องการเดือนละ 40,000 สมมติคุณต้องการ 40,000 นะรายได้คุณต้องการวันนี้คุณทำงานประจำอยู่เท่ากับคุณมีรายได้ 20,000 สมมติคุณมีรายได้ 20,000 นั้นรายได้ที่คุณต้องการเพิ่มก็คือ 20,000 บาท ทีนี้ไอ้รายได้ที่ต้องการเพิ่มนี่แหละครับเอามาจากไหนล่ะทีนี้ รายได้ของเพิ่มมาจากการขายบางคนขายออนไลน์บางคนขายของตลาดท้ายรถบางคนขายไปขายหลายที่นะครับ ขายของนะครับรายได้เพื่อให้เพิ่มรายได้ 20,000 ที่ต้องการหรือมาจากบางคนมีบ้านให้เช่าสร้างบ้านให้เขาเช่าก็รายได้ก็เพิ่มขึ้นมานะครับก็ 20,000 รวมเป็น 40,000 เหมือนกัน นะครับหรือบางคนปล่อยเงินกู้นะครับ หรือเล่นแชร์อะไรก็แล้วแต่ใครที่ต้องการหารายได้เพิ่มขึ้น <coughs> ผมขออนุญาตที่จะ เชิญชวนนะครับ อีกตัวหนึ่ง คือ การมาทำ OT กับไทยซัมซุงเราครับ ตอนนี้คุณทำงานประจำคุณก็เลิกงานแล้วคุณก็มีเวลาคุณก็มาทำ OT กับเรามาอบรมมาเรียนรู้ทำ OT กับเรานะครับ แต่ ผม ขออนุญาตตกลงเรื่องเวลากับคุณหน่อยกับคนที่จะมาหน่อยครับ มาดูดีๆนะครับ วันจันทร์คารพุธพฤหัสเราทำงาน8โมงถึง5โมงดูดีๆนะครับ8ชั่วโมงคูณ5เท่ากับ40ชั่วโมงครับ เพื่อมีรายได้ 20,000 40ชั่วโมง ผม ขอเวลาวันละ3ชั่วโมงหลังจากที่คุณเลิกงาน3ชั่วโมงคูณ5วันเท่ากับ15ชั่วโมงบวกวันเสาร์และอาทิตย์ นะครับ เพื่อ มาเรียนและฝึกเรียนและฝึกเพื่อเพิ่มรายได้ขึ้นมา 20,000 บาทเท่ากับ 40,000 โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนอะไรครับ คุณไม่ต้องลงทุนในขณะที่งานอื่นคุณต้องลงทุนและลงแรงแต่งานนี้คุณไม่ต้องลงทุนเรียนและฝึกฟรีด้วยครับ ฟรี เรียนฟรี มีที่ไหนบ้างล่ะขนาดเรียนคอมพิวเตอร์เรียนทำอาหารเรียนทุกอย่างยังต้องเสียเงินเลย แต่ เรียน ธุรกิจ เรียนอาชีพ คุณไม่ต้องจ่ายแต่คุณต้องมีจัดบริหารเวลามีความตั้งใจนะครับที่จะเข้ามาเรียนรู้ นะครับ ที่สำนักงานของเราตอนนี้ต้องการบุคคลที่จะมาเป็นร่วมงานจำนวนมากนะครับ บริษัทไทยซัมซุงกำลังขยาย งานทั่วประเทศ ต้องการผู้บริหารและก็ตัวแทนนะครับ ถ้าคนที่มีบัตรอนุญาตอยู่แล้วมาเป็นผู้บริหารสามารถมาเป็นผู้บริหาร ที่หลังจากคุยกันแล้วถ้าผ่านหลักเกณฑ์ก็สามารถก้าวขึ้นเป็นผู้บริหารได้เราต้องการผู้บริหารเราต้องการ AVP และเราต้องการคู่ค้าที่เป็นตัวแทนจำนวนมาก นะครับผมเรียนพี่น้องทุกท่านเลยนะครับว่า คุณ โดยภาวะแบบนี้ คุณได้มาหมื่นกับไม่หมื่นคุณได้มาแสนกับไม่แสนคุณไม่ต้องลงทุนเลย นะครับ สำนักงานเราอยู่ที่ หมู่บ้านคฤหาสน์ธานีบ่อแร่นะครับ ที่จังหวัดภูเก็ต เรียนเชิญนะครับ เชิญ เข้ามา เรียนรู้ติดต่อเพื่อที่จะได้พูดคุยกันนะครับ ก็ สำหรับไลน์นี้ก็เป็น เรียกว่าถือว่าเป็นไลฟ์ที่ผมได้ทดลองโปรแกรมด้วย แล้วในขณะเดียวกันก็ได้มีโอกาส ทดลองสไลด์นะครับ ได้ถ่ายทอด ให้กับทุกๆคนได้รู้หรือว่าให้ตัวแทนนี่ผมสอนตัวแทนในกลุ่มด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะกันนะครับแล้วก็ คิดว่าเดี๋ยวจะมี